ศรชลจังหวัดสตูลค่ะเขาได้มีการตรวจยึดน้ำมันเถื่อนค่ะเป็นเขตรอยต่อที่จังหวัดสตูลกับรัฐเปอร์ลิสจำนวน สองพัน ลิตรด้วยกันค่ะ นาวาเอกธนกฤษวรชาตินักรบรองผบ.ศรชลจังหวัดสตูลค่ะร้อยเอกธีรนัยเหล่าสิงห์ผบ.เรือ ต่อเก้าเก้าหกค่ะร้อยโทนนวริศชัยลาภผบ.หมวดปืนเล็กที่สามกองร้อยทหารราบที่ห้าศูนย์สองหนึ่งพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นำเรือตรวจการออกตรวจตราในน่านน้ำทะเลอันดามันเป็นช่วงรอยต่อจังหวัดสตูลรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียเมื่อถึงบริเวณปากคลองค่ะเป็นปากคลองตำมะลังอยู่หมู่ที่สามตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลพบเรือต้องสงสัยมีสิ่งของผิดกฎหมายค่ะเป็นชื่อเรือนะคะชื่อว่าวีรศักดิ์นำโชคทะเบียนค่ะก็คือ ห้า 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง ห้า เจ็ด ค่ะเป็นเรือประมงดัดแปลงใต้ท้องเรือค่ะมีกามีถังไฟเบอร์กลาสค่ะขนาดใหญ่ข้างในบรรจุน้ำมันดีเซลจำนวน สองพัน ลิตรด้วยกันและนอกจากนี้พบท่อยางสำหรับถ่ายน้ำมันดีเซลเจ้าหน้าที่จึงได้มีการตรวจยึดเป็นของกลางค่ะพร้อมกับได้มีการจับกุมนายอับดุลกานีปูหยังค่ะอายุห้าสิบสองปีอยู่บ้านเลขที่ห้าร้อยสิบหกค่ะหมู่ที่สามตำบลตำมะรังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลพร้อมกับลูกเรือหนึ่งคนนะคะก็คือนายอรุณปูหยางอายุสี่สิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ดหมู่ที่สามตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะสอบถามผู้ต้องหาค่ะว่าได้มีการไปรับซื้อน้ำมันดังกล่าวมาจากเรือของชาวมาเลเซียบริเวณน่านน้ำซึ่งก็เป็นรอยต่อระหว่างรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียกับจังหวัดสตูลในราคาลิตรละยี่สิบสี่บาทค่ะนำไปขายให้กับเป็นเรือประมงชาวบ้านค่ะอยู่ที่ลิตรละยี่สิบห้าบาทด้วยกันโดยเวลาเรือของตนเข้าไปฝั่งมาเลเซียค่ะก็จะมีการถอดแผ่นป้ายทะเบียนเรือของประเทศไทยออกแล้วก็จะใช้เป็นทะเบียนเรือของประเทศมาเลเซียแทนซึ่งก็เป็นทะเบียนปลอมค่ะก็คือทะเบียน เค เอช เอฟ หนึ่งสี่เก้าหก ค่ะเพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ของประเทศมาเลเซียทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำผู้ต้องหาแล้วก็ของกลางค่ะส่งไปยังพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลดำเนินคดีต่อไปตามพรบศุลกากรและพรบเดินเรือต่อไปค่ะ